สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ไปส่งมอบรถหลายๆที่นะครับ วันนี้ก็มาลงคลิปอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับของคันนี้เป็นเดือนเมษายนนะครับ วันนี้ก็วันที่ วันนี้วันที่เจ็ดวันนี้เจ็ดเมษายนนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ คันนี้เป็น Toyota ไทเกอร์ D4D Common Rail นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง Common Rail Toyota ไทเกอร์ D4D Common Rail ปีนะครับ ปี สองพันสาม นะครับว่าปี สี่หก นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยการเก็บสีมีบ้างมาบ้างนะครับ คันนี้นะครับย้ำว่าขายตามสภาพนี้นะครับ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองกันได้นะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัด ส่งได้ทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ก็ถามว่าจัดไฟแนนซ์ต้องมีการบวกค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ก็บวกไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับการลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้เป็น Toyota ไทเกอร์ D4D Common Rail นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ เป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นะครับ ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ ข้างหลังเป็นฝาครอบเฉยๆนะครับ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวกำลังหาอยู่ว่าไม่รู้มันจะอยู่ไหนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์พามาชมกันนะครับสำหรับร้านเรานะครับ ชื่อร้านเต็มๆว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคันนี้ ก็ถามว่าสภาพรถเป็นยังไง เดี๋ยว รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ Toyota ไทเกอร์ D4D Common Rail คันนี้ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ ย้ำนะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจค่อยโทรหานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ย้ำนะครับตามสภาพนะครับ ลูกค้านะครับสามารถถามว่าต่อรองได้ไหมต่อรองได้นิดหน่อยนะครับสำหรับ Toyota ไทเกอร์ D4D Common Rail ปี ศูนย์สาม นะครับหนึ่งคันไปแล้วนะครับล้อแม็กดำนะครับ ไปส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยการทำสีมานิดหน่อยนะครับ ตรงที่หัวประตูนะ เห็นไหมนะครับนิดหน่อยเองนะครับ อืม อ่ะนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ให้ลูกค้าเห็นตำหนิเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกซอกทุกมุม ไม่ใช่ว่ารถจะสวยอย่างเดียวนะครับ คันนี้มีตำหนิบ้างนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจโทรหาได้นะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็นี่นะครับตามร่องรอยนะครับ นี่นะครับ ก็เท่านี้นะครับ ไฟเลี้ยวไม่แตกนะครับ ไฟตา นะครับท่านเหลือนิดนึงนะครับ ไฟตาตัวนี้นะครับ กระจังหน้าจะไม่ใช่โครเมียมนะครับ เป็นพลาสติกสีนี้นะครับ เป็นไทเกอร์นะครับ ไฟตาไฟนี้ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แผ่นฝากระโปรงนะครับ ก็ถือว่า ยังใช้งานนะครับ สียังสวยนะครับ ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่มี อะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โครงสร้างไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับ แก้มด้านข้างนะครับ สวยใสๆนะครับ สีเดิมสวยๆเลยนะครับ ยางแม็กซิสขอบ สิบสี่ ยางดีนะครับ สีเส้นเลยนะครับ ซุ้มลงซุ้มเดิมคัดซีสวยนะครับ อันนี้กระจกนะครับ เป็นโตโยต้าเปลี่ยนมานะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ มีร่องรอยการเปลี่ยนกระจกมาเห็นไหมครับ ตัวนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับ ให้ราคาลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นกระจกมือหมุนสีดำนะครับ โลโก้ Hilux D4D เป็นเครื่อง common rail นะครับ ด้านข้างไม่มีตำหนินะ สีไม่มีตำหนินะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฟิล์มปลอดนะครับ ทั้งสองตัวทั้งหมดเลยนะครับ ฟิล์มติดใหม่นะครับ เป็นฟิล์มปลอดนะครับ ภายในนะครับ ภายในเป็นมือหมุนตัว J ประตูเดิมนะครับ สวยๆนะครับ เบาะนะครับ เบาะมีขาดมีชำรุดบ้างนะครับ ก็อยู่ตามนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนู้นก็มีร่องรอยบ้างตามนั้นนะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ คอนโซลไม่มีร่องนะครับ ทุกอย่างนะครับ คอนโซลไม่มีพวงมาลัยแอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย power นะครับ คันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นด้วยนะครับ เบาะคงเบาะแคบมีให้หมดนะครับ เบาะแคบมีนะครับ พื้นไม่ได้เจาะตู้ลำโพงนะครับ เบาะแคบมียังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้อ่า นี่นะครับปึ๊บปึ๊บนะผมให้ดู ร่องรอยตะเข็บนะครับ ด้านโครงด้านข้างนะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคันนี้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องช่วงล่างเป็นไงก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับ พอใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ต้องเอาไปปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าตามอัธยาศัยนะครับ ว่าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ประตูกระจกข้างเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดง่าย ๆนะครับ นี่ นะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายกระจกก็ตัวเดิมโรงงานนะครับ ปลอดด้วยฟิล์มนะครับ หลังคงหลังคาสีเตียมานะครับ เห็นไหมหลังคาบางๆนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ สวยๆเลยนะ ไม่มีตำหนิหรอกครับ ก็คือด้านข้างก็คือสภาพโอเคเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านข้างยางดีสี่เส้นคัดซีสวยนะครับคันนี้ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไม่มีตำหนิมีกันชนท้ายให้มาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มาดูนะครับ มาดูว่าอ่าด้านฝาท้ายเดิมไหมนะครับ ผมเปิด ให้ดู จื๊บนะครับ ดูนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ ตัวเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็มุมเดิมแท้แน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ฝาท้าย ทำสีมานะครับ ก็ มีรอยร่องรอยการทำสีมานะครับ ฝาท้าย นะครับรถก็ประมาณ ยี่สิบ ปีก็ต้องมีทำสีบ้างนะมันจะเดิมทุกชิ้นไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ถามว่าในราคานี้ลูกค้าก็ตัดสินใจว่ากับราคา Mighty X นะครับ มันก็รุ่นใหม่กว่ากันนะครับมันเป็นเครื่อง Common Rail แล้วนะครับ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถต่อรองกันได้ เป็นโทนสีออกบอลเงินเงินแบบกับวีโก้ แต่ลงในเล่มว่าสีเทานะครับ แต่มันจะออกไม่ใช่สีออกบอลเงินนะครับ มันจะออกเป็นเหลืองๆนิดๆนะครับ มันจะเป็นสีสีที่ว่า ถามว่าสีของวีโก้เลยสวยนะ สีนี้นะครับ สีนี้ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับ บางๆสวยๆนะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ด้านข้างประตูเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นี่ นะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตัว J นี่จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับพวงมาลัยนะครับรถนะครับ เครื่องถามว่าเป็นไงโอเคนะ เครื่องพอใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเดี๋ยวแอร์นี่เย็นเลยนะครับพวงมาลัยมีรอยพันแต่มานิดหน่อยนะครับ ตัวด้านข้างเบาะจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ด้านนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สมราคานะครับก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งก็ได้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Tiger D โฟร์ ดี Common Rail นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ หน้าตาเดิมๆ สวยๆ นะครับ ฟิล์มแอร์เย็นๆ นะครับ เอาไว้ไปไร่ไปนาไปขนหญ้าให้วัวให้ควายนะครับ หรือว่าจะเอาไปค้าขายอย่างที่ผมไปส่งรถไทเกอร์คันเนี้ย ลูกค้านะครับที่ผมไปส่งคันที่อยู่จังหวัดอุดรนะครับ ลูกค้าเขาบอกว่าไปดู Mighty X ราคาแสนสามนะครับ เก้าพันเหมือนกัน แต่เป็น Mighty X ปีไหนไม่รู้นะครับเขาบอกว่าแพงมากแถวนู้นก็ก็เลยมาซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ก็ไม่ได้มาดูรถนะครับ ก็มั่นใจนะครับ ทางร้านก็ให้ทางร้านดูแลให้นะครับ ก็เราก็ไปส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะนะครับ ส่วนมาดูนะครับ มาดูห้องเครื่องฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนี้เป็นของโรงงานเดิมแท้นะครับเป็นแผ่นฝาเดิมแท้นะครับน็อตนะครับน็อตแก้มนะครับ มีการขันมาบ้างนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับ คานหน้านะครับ อยู่คานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นคานด้านหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ สติกเกอร์อยู่ซุ้มเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันนะครับ ไม่มีการชนนะครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ D โฟร์ ดี สิบหก วาล์วนะครับเทอร์โบนะครับคันนี้ สิบหก วี เทอร์โบนะครับสำหรับคันนี้ จุดที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็เป็นที่ยางฝาครอบวาล์วด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับ ด้านบนมีน้ำมันเครื่องซึมนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าซึมนะครับ ก็ชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับ ตัวนี้มันจะมีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ เปลี่ยนหนึ่งเส้นก็ไม่แพงนะครับ ไม่กี่บาทเองนะครับ ก็ นิดหน่อยนะครับ ก็ถามว่า ถามว่าทางร้านเปลี่ยนให้ได้ไหม ถ้าลูกค้ามีค่าใช้จ่ายให้เราก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ ก็นี่ลูกค้านะครับ เพราะว่าเราขายตามสภาพนะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องก็ ใช้ได้นะครับเสียงเครื่องใช้ได้นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับดัง ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับเสียงเครื่องก็โอเคนะครับใช้ได้ ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ นะครับก็ตามสภาพนะครับ อันนี้ยังไม่รู้หรอกครับเพราะว่าถอดขึ้นใหม่ๆนะครับก็ยังไม่รู้ว่ามันดันมันไอไหมนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องรถรุ่นเก่าๆมามาแล้วมันต้องมีไอบ้างอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันนานมาแล้วนะครับ มันก็ธรรมดานะครับแล้วก็ผมให้ดูนะครับเวลา นี่ครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะ นะครับ เสียงเครื่องโอเคนะครับคันนี้ นี่นะครับเครื่องโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับมีเฉพาะลูกยางฝาครอบวาล์วที่รั่วซึมเท่านั้นนะครับ เป็นไทเกอร์ D โฟร์ ดี Common Rail นะครับแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับจับนี่เย็นฉ่ำเลยนะครับเย็นฉ่ำเลยนะครับก็สตาร์ทติดแป๊บเดียวก็เย็นฉ่ำเลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่านะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับสำหรับคันนี้เป็น ไทเกอร์ D โฟร์ ดี Common Rail นะครับ แอร์นี่เย็นเฉาเลยครับเย็นเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota ไทเกอร์ D โฟร์ ดี Common Rail นะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถ Toyota ปี ศูนย์สาม นะครับหรือว่าปี สี่หก เป็น ไทเกอร์ D โฟร์ ดี Common Rail นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่จะเป็นเจ้าของคันนี้โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยขูดขีด ขีดข่วนมีตามที่ผมรายงานรีวิวให้ดูเลยนะครับเครื่องนะครับ ฝาครอบวาล์วมีน้ำมันซึมนิดหน่อยนะครับก็คือลูกค้าต้องเข้าใจนะว่าขายตามสภาพหรือว่าลูกค้าอยากจะให้ทำทำให้ก็ได้นะครับแต่ลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่ายให้นะครับเราก็สามารถทำให้ได้นะครับคันนี้นะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมส่งมอบน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเช็คให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็โอนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ต่อรองกัน ถ้าลูกค้าไม่ต่อรองเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยฝาครอบวาล์วนะครับถ้าลูกค้าไม่ราคาไม่ต่อรองเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าถ้าลูกค้าขอลดราคาแล้วนะครับมันก็เป็นการซอฟลงนะครับหมายถึงว่าลูกค้าก็ต้องอมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับก็ถามว่า ลูกค้าขอลดเราก็กล้าลดให้ลดราคาให้ก็บอกว่าตามสภาพไปเลยลูกค้าไปทำเองก็ได้นะครับผมไม่ได้ยากนะครับก็คือง่ายๆกับพี่ธนยศคือถ้าลูกค้ากล้าขอลดผมก็กล้าลดให้ลูกค้าไปทำเองได้เลยนะครับก็คือสำหรับผมกับพี่ธนยศก็แบบนั้นเลยนะครับ แต่อย่าขออะไรเพิ่มเติมมาแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็รีบๆโทรหาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ไทเกอร์ D4D Common Rail ปี ศูนย์สาม นะครับคันนี้บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับโช้คด้านหลังเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขยิงดูให้ดูนะครับโช้คด้านหลัง คันนี้โช้คไม่ตายนะครับโช้คดีนะครับอ่าหนึบนะครับหนึบนะครับคันนี้หนึบนะครับโช้คหนึบนะครับช่วงลงช่วงล่างโอเคกันชนท้ายไม่มีรอยบุบนะครับโอเคสวยเลยนะครับ คันนี้พร้อมเลยนะครับพร้อมที่ลูกค้าจะเอาไปใช้สอยได้เลยนะครับในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็รีบๆโทรเข้ามาได้เลยนะครับทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับลูกค้าต้องเข้ามา อ่า สอบถามนะครับสำหรับว่าเงินผ่อนนะครับต้องเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ สาม สี่พัน กว่าบาทนะครับสำหรับไทเกอร์พวกนี้นะครับ สามสี่พัน นะครับสนใจก็ประมาณ สี่พัน ครับเพราะได้แค่สี่สิบแปดงวดนะ สนใจก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการส่วนล้อกระทะผมว่าไม่ต้องไปใส่ฝาครอบเดี๋ยวผมทำสีบรอนซ์เงินให้เหมือนกันดีกว่ามันจะได้ดูสวยขึ้นเลยนะครับไม่ต้องไปทำว่าเอาเป็นสีอื่นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับโทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับเครื่องดีก็เครื่องโอเคช่วงล่างโอเคนะครับแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power นะครับคันนี้ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยถ้ายังไม่ชอบคันนี้กดผ่านนะครับแล้วว่าชอบคันไหนก็กดติดตามไว้เดี๋ยวผมมาอัปเดตรถให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับยินดีให้บริการนะครับจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสนใจก็โทรหาได้เลยครับสวัสดีครับ